เมื่อจิตได้สร้างตัวเองจนปรากฏ เป็นจิตที่มีคุณค่าขึ้นมาแล้ว ความสำคัญต่างๆ ภายในจิต ที่เที่ยวเกาะเที่ยวยึดสิ่งนั้นว่าเป็นคุณค่าสิ่งนี้ว่าเป็น ของดี มันก็ค่อยๆจางลงไป ตามคุณภาพของจิตที่ค่อยขยับตัวแห่ง ด้วยความมีคุณค่าขึ้นไปโดยลำดับเช่นเดียวกัน หากจิตไม่รับการอบรมอะไรเลย ไม่มีอะไรปรากฏภายในตัวเองเลย จิตก็ต้องคว้านู้นคว้านี้เป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นใคร ความรู้สูงต่ำมากน้อยมีเป็นอะไรก็ตามจะต้องเป็นในลักษณะเดียวกัน เพราะสิ่งที่พาให้เป็นมันอยู่กับใจ สำคัญนั้นนั่นจะเป็นจะดีอย่างนั้นอันนี้จะดีอย่างนี้ หลอกอยู่ทั้งวันทั้งคืน เพราะไม่มีจิตไม่มีความเป็นตัวของตัว เมื่อได้รับการอบรม ให้รู้ว่าสิ่งใดเป็นสาระ อันใดไม่เป็นสาระอันใดเป็นสาระมากน้อย อันใดไม่มีสาระเลย อบรมไปอย่างนี้โดยลำดับ จิตก็สร้างสาระอันสำคัญขึ้นมาภายในตัว และย่อมทราบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวซึ่งแต่ก่อนไม่เคยทราบมาเลย ได้โดยลำดับ ท่านจึงสอนให้อบรม จิตใจ คือชำระ สิ่งที่ไม่มีคุณค่าและทำจิตให้อับเฉา ทำจิตให้ไม่มีคุณค่าหาราคาไม่ได้นั้นออกไป เพื่อจิต จะได้มีคุณค่าขึ้นภายในตัวโดยลำดับเมื่อสิ่งที่มันมีคุณค่าเหล่านั้นค่อยหายค่อยจางไป นักปราชญ์ทั้งหลายท่านถือจิตเป็นสำคัญมาก ในธรรมก็ประกาศ ออกมา ว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมายา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำเร็จแล้วโดยใจนะ คือขึ้นใจเป็นสำคัญ อย่างพระ อัสสชิแสดงธรรมแก่พระสารีบุตรก็เช่นเดียวกัน ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ เมื่อจะดับก็เพราะดับเหตุก่อนผลก็ดับไปเอง นี่พูดถึงมหาเหตุมหาเรื่อง หมายถึงใจดวงนี้ ผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดว่องไวอย่างพระสารีบุตรก็ทราบมหาเหตุได้ทันที จับความจริงขึ้นได้ในขณะนั้นที่เรียกว่าสำเร็จพระโสดาบัน คือจับหลักความจริงได้อย่าง มั่นใจ คือยึดหลักได้ หายสงสัย ในการที่จะต้องเสาะแสวงหาอะไรต่ออะไรอีก นอกจากจะ เสาะแสวงเพื่อทำขั้นสูงเพื่อหลักอันแน่นหนามั่นคงยิ่งกว่าที่ได้แล้วนี้ ขึ้นไปเท่านั้นจึงต้อง เรียนถามพระอัสสชิ ว่าท่านอยู่ในสำนักใดใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่าน เมื่อได้ทราบแล้วก็ ชักชวนบริษัทบริวาร250คนไปศึกษากับอบรมกับพระพุทธเจ้า นี่คือได้หลักใจ อันแน่นอนไปแล้วในภูมิเบื้องต้นคือโสดาบันนี้หมายถึงเป็นผู้ได้หลักใจ อจลศรัทธา จะยึดหลัก ที่เป็นความจริงได้ ไม่สงสัย เป็นอจลศรัทธาคือความเชื่อมั่น เมื่อไปถึงพระพุทธเจ้า แล้วบรรดาบริษัทบริวารที่ไปด้วยกัน250คน ก็ต่างก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานไปด้วยกันทั้งหมด ยังเหลือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลา ปรากฏว่า7วันพระโมคคัลลาได้สำเร็จพระสารีบุตร15วัน เพราะเป็นผู้ใคร่ครวญเหตุผล ภูมิกว้าง ให้สำเร็จนี่คือสำเร็จความมีคุณค่ามหาศาลขึ้นภายในจิตใจนั่นเอง เราจะสำเร็จเรื่องอะไร หรือตัดขาด จากสิ่งจอมปลอมทั้งหลาย ที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจ ให้สลายตัวออกไปโดยสิ้นเชิงเหลือแต่ คุณค่ามหาศาลคือใจที่บริสุทธิ์ เพียงเท่านั้น ใจนี้ถ้าไม่ชำระต้นเหตุ ไม่ชำระเรื่องแห่งความก่อกวน เรื่องแห่งความท่องเที่ยว ออกจากตนเสียเมื่อไหร่ ใจนี้จะเป็นกงจักร หมุนติ้วอยู่กับภพกับชาติกับความเกิดแก่เจ็บตายภพน้อยภพใหญ่หมุนติ้วอยู่กับกิเลสตัณหาอาสวะพูดสรุปความแล้วลงแล้วเรียกว่าหมุนติ้วอยู่กับทุกข์ตลอดกาล หาเวลา ที่จะ หลุดพ้นไป ไม่ได้ หากไม่ชำระ สาเหตุเหล่านี้ เสีย การชำระ สาเหตุที่จะพาให้เวียนว่ายตายเกิดหรือพาเป็น ตัวกงจักรนี้จึงต้องทุ่มเทกำลังความสามารถสติปัญญาลงทุกด้าน ให้เหมาะสมกับการแก้กิเลส ความยากความง่ายเรา ความยากความลำบากเราไม่ถือมาเป็นอุปสรรคยิ่งกว่าเหตุผลที่จะแก้ไข สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอยู่ภายในใจนี้ออกได้ด้วยวิธีใด จะต้องพยายามให้เป็นไปตามวิธีนั้นเท่านั้นอย่างอื่น ไม่มีทางที่จะแก้กิเลสนี้ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นอย่างอื่นก็ ไม่มีนอกจากเราจะดำเนินตามวิธีที่จะแก้กิเลสได้นี่เท่านั้นนะ เมื่อเหตุผลลงในจุดนี้แล้วจะหลีกเลี่ยงไปทางอื่นไม่ได้ ก็ต้องก้าวเดินไปตามนั้นดังนั้นบรรดาท่านผู้ปฏิบัติมาก่อน มีพระสาวกทั้งหลาย ซึ่งได้รับพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้วด้วยดี มาดำเนิน ผู้ยากท่านก็ยินดีในการประพฤติปฏิบัติของท่าน ผู้ง่ายเท่ากับยินดีในการดำเนินไปตามจริตนิสัยของท่านเพราะผู้ยากผู้ง่ายมี ดังขิปปาภิญญา ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาอย่างนี้เป็นต้น คือทั้งปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้านี่ชื่อว่าผู้ดำเนินยากลำบากไม่ได้มีมาเฉพาะครั้งเหล่านี้เท่านั้น ผู้ปฏิบัติ ยากลำบาก ผู้ง่ายมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลอยู่แล้ว ท่านยกบุคคลไว้สี่ ประเภทเหมือนกัน สุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา ทั้งปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เร็วนี่จำพวกหนึ่ง สุขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้านี่ประเภทหนึ่ง ทุกขาปฏิปทา มีสองประเภทหรือไง ลืมแล้ว คือทั้งปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้านี่ประเภทหนึ่ง ปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็ว นี่ประเภทหนึ่ง หรือจะมีสองประเภทเลยลืม เมื่อเราสรุปความลงแล้วก็มีทั้งการปฏิบัติลำบาก ทั้งปฏิบัติสะดวก เพราะกิเลสมีประเภทเดียวกัน กิเลสประเภทที่เหนียวแน่นแก่นกิเลสทั้งหลายมันก็มีที่จะต้องได้ทำด้วยความยากความลำบาก ที่เราจะเอากบไปสายไม้ทั้งต้น แบบรูปคำคำ กิเลสเหล่านั้นก็ไม่มีทางที่จะหลอกออก แม้แต่ ผิวหนัง ก็ต้องขุดค้นกันลงอย่างเต็มที่ฟาดฟันกันลงจนจะไม่มีอะไรเหลือเลย ถึงขนาดนั้นกิเลสถึง จะหลุดลอยออกไปได้ ถ้าถึงขั้นที่ ละเอียด เราจะไปทำอย่างนั้นก็ไม่เหมาะสม ก็ต้องทำตามความละเอียดของกิเลสปัญญาละเอียดกิเลสละเอียด การพิจารณากันก็มีส่วนละเอียด เรียกว่าเบา เหมือนกับสายกบ แผ่นกระดานไม่ใช่สายกบไม้ทั้งต้น ฟันไม้ทั้งต้นถากไม้ทั้งต้นกับสายกบ กระดานนี่มันผิดกัน กระดานมันเป็นรูปสำเร็จมาแล้ว เพียงสายกบเข้าไปมันก็น่าดูใช้ได้ ไม้ทั้งต้น เราจะเอากบไปใส่ มันดูไม่ได้ คนฟันต้องฟันคนถากต้องถากที่ไหนคดงอฟันลงจน ดัดลงมามันตรง หนักมือเหมือนก็จะไม่มีชิ้น ที่เป็นสาระเหลืออยู่เลย เมื่อถากได้สัดได้ส่วนแล้วก็สวยงาม จะใส่กบก็ควรนั่น การปฏิบัติเมื่อถึงมันอยู่ในขั้นลำบาก เราจะไปทำเอาอย่างสะดวกสบายเอาแต่ความขี้เกียจขี้คร้านไปช่วยแก้กิเลสมันก็ไม่มีทางนอกจากเป็นการไปช่วยเสริมกิเลสเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น เพราะกิเลสชอบความเกียจคร้านความเกียจคร้านเป็นเครื่องสนับสนุน แต่ความขยันเป็นเรื่องของกิเลสกลัว สิ่งใดกิเลสจะกลัวเราก็ต้องนำเข้าไปสู้ไปทำ นี่ถึงจะถูกตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เมื่อความพอใจ มีอยู่แล้วจะยากลำบากเพียงไรก็ไม่เห็นถือว่าเป็นอุปสรรคไม่ถือเป็นภาระเรื่องหนักใจต่างๆนอกจากความบึกบึนเท่านั้น ที่จะให้รู้ให้เห็นจะยากลำบากก็ จะให้รู้ให้เห็นโดยถ่ายเดียวความพอใจมีแล้วจะยากมันก็ง่าย คือทำด้วยความพอใจมันเป็นไปได้ด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าเอาเจ้าความขี้เกียจอ่อนแอนี้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะทำให้งานนั้น เหลวไหลไปหมดไม่เป็นท่าเลย เราจึงควรระวัง เราเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ได้ชัยชนะ หรือเป็นผู้แพ้ ในสงครามระหว่างกิเลสกับจิตหรือกิเลสกับธรรม ไม่มีผู้อื่นใดที่จะมาหยิบยื่นชัยชนะให้แก่เราโดยที่ไม่ต้องทำความภาคเพียรอะไรให้ลำบากลำบน มีเราเท่านั้น ที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะสำหรับตัวเรา อันนี้เป็นอัตตาหิอัตโนนาโถแท้ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านสอนไว้เพียงว่า ตุมเหหิกิจจังอาตัปปังอาขาตาโรตถาคตา การ ประกอบความเพียรเพื่อแก้กิเลสทั้งหลายเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายต้องทำเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเพียงผู้ชี้บอกแนวทางให้เท่านั้นหรือผู้หยิบยื่นเครื่องมือให้ เราไปทำงานเอง เช่นหยิบ ยื่นปืนให้ ต่อสู้ข้าศึก ปืนก็หมายถึง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานี่เอง จะหมายถึงอะไร เครื่องมือฆ่ากิเลสศาสตราวุธเพื่อฆ่ากิเลสก็มีอันนี้ เราจะนำทำเหล่านี้ไปปฏิบัติ ต่อกิเลสอย่างไรนั้นเป็นอุบายความแยบคายหรือสติกำลังความสามารถของเราที่จะเข้าต่อสู้สงคราม ด้วยความอาถรรพ์ชาญชัยด้วยความเฉลียวฉลาดมากน้อยเพียงไรเป็นเรื่องของเรา ตลอดถึงความแพ้ความชนะ ถ้าเราด้อยสติปัญญา ศรัทธาความเพียร กิเลสก็ทับถมเรา เราก็แพ้ ถ้าเรามีความอาถรรพ์ฉลาดชาญชัย คล่องแคล่วแกล้วกล้าด้วยสติปัญญา แหลมคมก็สามารถ จะทำลายกองกิเลสอาสวะทั้งหลายซึ่งเป็นข้าศึกนั้นให้ราบไปได้ ชัยชนะก็เป็นของเรา เรื่องมีอยู่เท่านี้แต่ละคนละคน เป็นเรื่องที่จะช่วยตัวเอง ยิ่งวาระสุดท้าย เราจะหวังพึ่งใครไม่ได้ ญาติมิตรสหายอะไรก็แล้วแต่จะรักสนิทกันเพียงไร ก็ สักแต่ทำให้เป็นอารมณ์ ยุ่งเหยิงวุ่นวายก่อกวน ทางเดินของเราให้ ขัดข้องยุ่งเหยิงไปเท่านั้นไม่ใช่เป็น สิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องบุกเบิกทางให้เราไปด้วยความสะดวกกายสบายใจที่เรียกว่าสุขโต สิ่งที่จะเป็นสุขโตต่อเราโดยเฉพาะนั้นก็คือความภาคเพียรของเราที่หวังพึ่งตนเองด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเรามีเท่านี้ ที่ผู้ที่จะ เอาชัยชนะ ให้จิตหลุด พ้นไปจาก สิ่งกีดขวางทั้งหลายที่ท่านเรียกว่ากิเลสกิเลส ต้องใช้สติปัญญาของเราให้เต็มภูมิ ธาตุขันธ์ พระพุทธเจ้าท่านทำไมรู้เท่า รู้ทัน คำว่าธาตุ ของพระพุทธเจ้ากับธาตุของพวกเรา ขันธ์ของพระพุทธเจ้ากับขันธ์ของพวกเรา เป็นขันธ์ประเภทเดียวกันเป็นธาตุประเภทเดียวกัน ความโง่ก็เป็นโง่ประเภทเดียวกัน ความยึดถือในธาตุในขันธ์ก็เพราะอำนาจของกิเลสเช่นเดียวกัน สติปัญญาที่จะนำมาใช้เพื่อแยกแยะ ธาตุขันธ์เหล่านี้ ซึ่งเป็นความผูกพันกับจิตใจหรือใจไปผูกพันกับสิ่งนี้แล้วเอาความร้อนมาสู่ตนเอง ก็ เหมือนกันกับครั้งพุทธกาล เราจะแก้ด้วยวิธีใด สติปัญญาก็ พระพุทธเจ้าท่านแก้ได้ ด้วยพระสติปัญญา เราจะเอาอะไรมาแก้ทำไมพระพุทธเจ้าทรงรู้ได้เห็นได้และถอดถอน ตนออกมาได้จากสิ่งทั้งหลายที่เป็นภาระอันหนักหน่วงนั้นได้ แล้วขันธ์ของเราหนักมากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเพียงไร ก็เท่ากัน ทำไมเราจะสลัด ปัดทิ้งสิ่งเหล่านี้ด้วยสติปัญญาของเราไม่ได้ เราเป็นศิษย์ตถาคต ที่ทรงสั่งสอนความเฉลียวฉลาดให้แล้วทุกแง่ทุกมุมแก่เราเป็นซึ่งเป็นพุทธบริษัท ที่จะนำมากำจัดสิ่งที่เป็นข้าศึกดังที่พระองค์ได้เคยกำจัดมาแล้วทำไมเราจะกำจัดไม่ได้ นามของคำว่าพุทธบริษัทจะหมายถึงใครถ้าไม่หมายถึงเราที่เป็นชาวพุทธและปฏิบัติตามพระองค์อยู่เวลานี้ พุทธเก้าเข้าสู่สงคราม แห่งกองทุกข์ทั้งหลายทั้งกองทุกข์ในธาตุในขันธ์ทั้งกองทุกข์ของกิเลสที่รู้ ความรู้เท่าไม่ถึงการนี้ มันก็มีอยู่กับเรา ใครจะเป็น ผู้รบ ใครจะเป็นผู้รุก ใครจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะถ้าไม่ใช่เราคนเดียวนี้ไม่มีใครเป็น ความแพ้เป็นของดีเมื่อไหร่ แต่เขาเล่นกีฬาแพ้เขายังเสียหน้าเสียตาอับอายขายขี้หน้าพูดง่ายๆเราแพ้กับกิเลสนี่เคยแพ้มาตั้งกับตั้งกัน จนกระทั่งพอรู้จักเดียงสาภาวะ ตามหลักคำสั่งสอนพระเจ้าแล้วมารบกับกิเลสยังจะแพ้กิเลสอยู่อีก แล้วก็ขายหน้าครู นอกจากขายหน้าตัวเองแล้วก็ขายหน้าครู เพราะตถาคตคือผู้แก้วกล้าสามารถผู้อาถรรพ์ ผู้ชนะในสงคราม อันใหญ่หลวง ได้แก่สงครามแห่งวัฏจักร ทรงสลัดปัดทิ้งทำลายกงจักรแห่งวัฏจักรจนชิบหายวายป่วงไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ล้วนๆนี่คือตถาคต ซึ่งเป็นแม่ทัพของพวกเรา เราที่เป็นทหารเอก แห่งศาสดาผู้ทรงนามว่าศาสดาเอก เราจะดำเนินอย่างไร จึงจะชื่อว่า ดำเนินตามรอยแห่งครูเพื่อชัยชนะ ถ้าไม่ดำเนินด้วยความขยัน ไม่ดำเนินด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเรา เราจะเอาอะไรไปเพื่อชัยชนะมีสติปัญญานี้เท่านั้นที่จะ สามารถอาจเอื้อมนำชัยชนะมาสู่เราได้ ส่วนความโง่เขลาว่าปัญญามีมากเพียงไร ก็เป็น กลุ่มของกิเลส ที่จะมา รุมจิตรุมใจของเราให้เกิดความเดือดร้อน อยู่ตลอดไปและ หาทางออกไม่ได้แพ้ไป ตลอดสาย ความแพ้เขาเล่นกีฬาก็ เขาก็อับอาย ไม่ว่าแพ้อะไรที่นี่เราแพ้กิเลส จะ มีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงมาจากไหน กิเลสเป็นของมีหน้ามีตาด้วยเหรือ จึงจะต้องการเป็นบริษัทบริวารของกิเลส เพื่อชัยชนะธรรมคือความดีอันเลิศทั้งหลายซึ่งมีอยู่ภายในจิตของเราดวงนี้ เช่นเดียวกับกิเลสเป็นผู้ปกครองจิตนี้อยู่ ตั้งแต่กิเลสปกครองเรามาเป็น ความสุขความเจริญมากน้อยเพียงไร ผลที่ปรากฏเพราะ กิเลสปกครองใจนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ที่แสดงให้เห็นอยู่ชัดๆก็มีแต่ เรื่องความโลภความโกรธความหลงความรุ่มร้อนภายในจิตใจนี้เท่านั้น ที่เป็นผลแห่งความปกครองของกิเลส แต่เรื่องของธรรมมีมากน้อยที่เข้าคุ้มครองจิตใจของเรานี้ มีแต่ความสงบเย็นใจไปโดยลำดับลำดับ เราพอจะเห็นได้ชัดว่า คุณธรรม คุณค่าแห่งธรรมกับ เรื่องของกิเลสผิดกันมากน้อยเพียงไร นี่เป็นการเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งแล้วที่เราจะใคร่ครวญเลือกเฟ้น สิ่งใดที่เห็นว่าเป็นภัยให้พิจารณาให้เห็นว่าเป็นภัยอย่างถึงใจ สิ่งที่เป็นคุณก็ให้ถึงใจด้วยความเป็นคุณแล้วพยายามบำเพ็ญ พยายามต่อสู้ ด้วยสติปัญญาอย่างถึงใจเช่นเดียวกัน เมื่อต่างอันต่างถึงใจกิเลสซึ่งอยู่ในใจแล้วจะทนอยู่ไม่ได้สติปัญญาก็ถึงใจความภาคเพียรก็ถึงใจ เมื่อถึงใจย่อมถึงกิเลส นี่ ต้นทางที่ให้เกิด ที่รับชัยชนะมีอย่างนี้พระพุทธเจ้าและสาวกก็เหมือนกัน ท่านอยู่ในสกุลใดก็ตามตามประวัติ คำว่าสกุลสักแต่ว่าเท่านั้นพอก้าวเข้ามาสู่ ความเป็น ลูกศิษย์ตถาคตแล้วมีแต่ตั้งหน้าสู้โดยถ่ายเดียว เป็นก็เป็นตายก็ตายไม่หมายป่าช้าล้มลงที่ไหนเป็นป่าช้าที่ไหน ก่อนที่จะล้มลงไปเป็นป่าช้าขอให้ได้ชัยชนะในสงครามระหว่างกิเลส กับธรรมเสียก่อนได้เป็นผู้ครองมหาสมบัติภายในจิตใจ นี่เป็นสิ่งที่พึงหวังอย่างยิ่งของพระสาวกเพราะฉะนั้น จึงได้เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเราด้วยความสู้เพื่อ เอาชัยชนะอย่าง ไม่หมายป่าช้า นี่คือทางเดินเพื่อชัยชนะ ของผู้จะไม่ มาก่อภพก่อชาติ ก่อความทุกข์ความทรมานแก่ตนต่อไปให้ยืดยาวนาน ต้องเป็นผู้เห็นภัย ต้องเป็นผู้มีสติสตังระมัดระวัง รักษาจิตใจของตนเสมออย่าให้สิ่งที่มัวหมองเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพัน อันเป็นของไม่ดีมาแต่ไหนแต่ไรเราก็พอทราบแล้วอย่างประจักษ์ใจ การแก้จิตใจให้หลุดพ้นไปโดยลำดับนั้น คือการสร้างคุณสมบัติของใจ ขึ้นให้เด่นภายในจิตใจของตน จนกระทั่งเด่นขึ้นอย่างเต็มที่ สิ่งใดที่เป็นสมมุติ ซึ่งเคยซึมซาบอยู่ภายในจิตใจก็ เป็นอันว่าหมดไป เหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆนี่แหละคือชัยชนะอย่างเต็มที่ ในศาสนา ตถาคตของเราก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะมาแล้ว สาวกอรหัตอรหันต์ทั้งหลายได้ ชนะมาแล้วด้วยวิธีการอันใด วิธีการอันนั้นก็ได้มาสอนพวกเรา ให้ได้อ่านได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตามอยู่ขณะนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้อง ตามหลักศาสดาและสาวกท่านดำเนินอยู่แล้ว ทำไมจะ แก้กิเลสไม่ได้ ก็มีอยู่ อย่างหนึ่งที่ว่า ให้หนุนกำลังเข้าไปเรื่อยๆส่วนที่แก้ได้แล้วเราก็ทราบชัดๆที่ยังไม่ได้ก็จะต้องได้ด้วยวิธีการที่เราเคยแก้มานี้ ไม่มีวิธีการอื่นใด ที่จะแก้กิเลสได้นอกจากวิธีการที่เคยดำเนินมานี้ซึ่งเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วนี้เท่านั้น จะแก้กิเลสได้ตั้งแต่ต้นจนอวสาน ไม่มีกิเลสเหลืออยู่ภายในใจเลย แดนนิพพานนั้นกังวานอยู่ภายในความรู้ของเราทุกๆรูปทุกๆนาม แทรกซ้อนอยู่กับกิเลส นั่นเองไม่อยู่ที่ไหน เป็นแต่เพียงว่ากิเลสมันออกหน้าต่อไปกิเลสก็ล้าหลัง ถ้าสติปัญญาทัน ล้าหลังแล้วก็สลาย ที่หายไปพวงกันหมด ป่าช้าของกิเลส คือที่ไหน ที่เผาศพของกิเลสคืออะไร เครื่องเผาศพของกิเลสคืออะไรก็คือปัญญาสติปัญญาศรัทธาความเพียร ป่าช้ากิเลสที่ไหนกิเลสมันเกิดอยู่ที่ไหนป่าช้ามันก็อยู่ที่นั่นเนี่ยอยู่ที่ใจ เผากันที่ใจนั่นเนี่ย ชิบหายไปที่ใจ ชิบหายไปด้วยปัญญาตปะธรรมเนี่ยแปลว่าไฟเผากิเลสตปะคือความรุ่มร้อนรุ่มร้อนกิเลส เผากิเลสจนรุ่มร้อนจนตายไป อยู่ที่ใจ เนี่ยที่ว่าพระนิพพานนั้นกังวานอยู่ภายในจิตใจของเราทุกคน เป็นแต่เพียงว่า ยังไม่ได้เปิด ความกังวานนั้น สิ่งที่ปกปิดกำบังความกังวานนั้น ออกอย่าง เต็มที่เต็มฐานเท่านั้น ความกังวานจึง แสดงตัวออกมาไม่ได้ ความกังวาน ของจิต ที่บริสุทธิ์ซึ่งเรียกว่าสาอุปาทิเสสนิพพานนี้กังวาน ทั่วแดนโลกธาตุ หาที่กำหนดกฎเกณฑ์หาขอบเขตบริเวณไม่ได้ เพราะไม่มีสมมุติอะไรที่จะมากีดกั้น ธรรมชาติอันนี้ ท่านจึงเรียกว่าธรรมเหนือโลก เหนือขอบเหนือเขตของสมมุตินิยมใดๆทั้งสิ้น คือใจที่บริสุทธิ์นี่แหละ จากนั้นก็กลายเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ขึ้นมา พูดว่าธรรมบริสุทธิ์ก็ได้ใจที่บริสุทธิ์ก็ถูกไม่มีอะไรแย้งกันสิ่งที่มาแย้งก็ได้แก่สมมุติ ได้แก่กิเลสเท่านั้นที่จะมาแย้งมาเกิด รบหรือมาเกิดข้าศึกกันเมื่อข้าศึกหมดแล้วก็มีอะไรแย้ง จะว่าอะไรก็ว่าได้ไม่ว่าก็ไม่เป็นปัญหา อยู่อย่างอิสระอย่างสบายสบายไม่มีเรื่องมีราว นี่แหละท่านเรียกมหาสมบัติ นิพพานสมบัติกับมหาสมบัติก็อันเดียวกัน พยายามผุดค้นขึ้นมาให้ได้ มีอยู่กับธรรมชาติที่รู้ด้วยกันทุกคน สิ่งที่ปกปิดกำบังนี้เป็นสิ่งที่แก้ไขได้ด้วยความภาคเพียรตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ เป็นกรุณานำมาพินิจพิจารณาแล้วฟิกตัวเข้าโดยลำดับ สิ่งที่เรามุ่งหวังมาเป็นเวลานานจะปรากฏขึ้นในจุด แห่งความรู้นี้แห่งเดียวเท่านั้นไม่มีที่อื่นใดเป็นที่แสดงออก แห่งความพึงใจ จึงขอยุติการแสดงเพียงเท่านี้